ก็บรรยากาศดีเช้า วันเสาร์ ก็ผมไทยรถไฟฟ้า บี ที เอส ปกติทุกวันอยู่ประจำบ่อยมากที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็บรรยากาศ เช้า วันเสาร์องศาครับก็ อันนี้ผู้ไอ้ผู้สอน เยอะหน่อยครับ ก็บางครั้ง แต่ผู้สอน ไม่ค่อยเยอะเนี่ยครับก็ อันนี้วันเสาร์ครับก็ นี่เงียบเหงานะครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการในส่ถานีปลายทางกลาง
แต เดี๋ยวเดือนหน้าก็โรงเรียนใกล้เปิดเทอมแล้วครับก็
ทางหน้า
เด็กนักเรียนไปโรงเรียนก็ก็ต้องสุขก็ผู้สารเลยครับ E N ศูนย์ขีด A หนึ่งหมายเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หมายเลขขบวนคันที่ห้าครับ ก็มีข่าวแจ้งบอกเนี่ยก็ ที่ สำนัก รัฐบาลก็ ใช้ตลอดลมครับก็ เมื่อ คืนนี้ก็สามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที ก็สำนักรัฐบาลก็เสียชีวิตลงแล้วครับ มีมีข่าวแจ้งมาครับก็ เพื่อเศร้ากับ พระสมสมเด็จ พระราชินี เอ่อเจ้า สุดเด็กครับก็ ครับที่นี่ซึ่งก็เสียชีวิตแล้วครับ ก็ ซึ่งเคย ถามบอกว่าก็
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
ยังไม่เคยไปเที่ยวมาก่อนก็ สองปีเคยไปเที่ยวมาแล้วก็
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
ที่ เที่ยวไทยรับจ่ายน้ำและก็
Attention please. The next train is for National Stadium.
เอ อไป เที่ยว ทะเลสาร
Passengers please queue up in the green zone.
หิน ชลบุรีนี่ก็เคยไปเมื่อสองปีแล้ว ก็บางครั้งก็ เคยยังไม่เคยไป เชียงใหม่ครับก็ผมยังไม่เคยไปก็ที่เด่นชัยผมเคยไปแล้วอุตรดิตถ์ผมเคยไปแล้วเหมือนกันก็เชียงใหม่
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวน
หาดใหญ่
จะให้บริการในสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
อุบลราชธานีก็หนองคายเนี่ยก็ผมก็
Attention
ยังไม่เคยไปนะครับ
This train is for National Stadium.
แต่สายใต้ สวัสดีครับที่เห็นรถไฟไฟแล้วครับ ก็ตอนตอนอื่นๆเนี่ยก็ผมยังรถไฟไฟนะครับ E M U ขีด B สองหมายเลขที่หนึ่งเก้าสี่เก้าครับกู้ไปโฆษณาใหม่ครับซ่องโมโนซันเดอร์บอลครับ สวยมากครับ ก็แข่งขัน ที่บอลครับ ซ่องโมโนยี่สิบเก้าครับ มาแล้ว สวยจังเลย ก็อีก สองเรื่องก็ผมเดินทางกลับบ้านแล้วครับก็ วันตรงวันคล้ายวันเกิดผมพอดีก่อนนะครับก็ผมไปแล้วผมนั่งรถใจน้ำ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ครับ กรุงเทพหัวลำโพง ชุมทางสามกรุงเทพหัวลำโพงครับนั่งตู้ปากอากาศ เจ อาร์ หรือทอมนะครับ E M U G A หนึ่ง ก็ ที่ มันตรงมาเกิดผมพอดีครับก็ผมนั่ง รถใจน้ำไปชั้นสามครับก็ ผมนั่งตู้ บรรยากาศ สัง สังสองครับก็ ไปก็กลับมาก็เสร็จแล้วก็ กลับบ้านเลยครับผมนั่ง ขบวนรถด่วน ที่ห้าหนึ่งผมประลงยิซูโร่ครับ นั่งตู้ซ้ำสอง ตู้นอนชั้นสองบรรยากาศหรือสามสามก็ใช่ครับหรือ สามสองบอกที่นั่ง เข้าหลุมได้ครับ หนึ่งหนึ่งสองหกครับ E M U ขีด A หนึ่งครับหมายเลขขบวนคันที่สิบสามครับโอ้ไม่มีป้ายโฆษณาครับ เป็นสีเดิมครับ ในรูปวางครับก็ ผู้โดยสารไม่เยอะครับ แต่ระหว่างผู้โดยสารเยอะครับ ก็ผมเลิกงาน สามทุ่มครับก็ผมมาเลยถ่ายครับแต่ตอนเช้าวันนี้ผมถ่ายครับ กระดาษสบายครับ อันนี้รถไม่ติดเยอะครับ แต่นั่งฟ้าติดเยอะเท่าไหร่ครับ
สนามกีฬาแห่งชาติผู้
E
โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
M U D A สอง ก็
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้น่ที่สี
แต ขอให้ก็ ที่ไทยทิศเนี่ย
Attention please. The next train is for National Stadium.
ช่องของผมเนี่ยครับ ก็ที่
Passengers please queue up in the green zone.
คนที่ติดตามเยอะเกือบเจ็ดร้อยครับ ก็ที่ รายการ ช่องอะไรครับ เคยดูห้องเลยช่องไปแล้วช่องผมมาแล้วครับก็ที่ ที่
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้
ที่สถานีสะพานตากสินเนี่ยก็ สถานี
เดินทางไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ที่ผมถ่าย ของผมครับก็
Attention Train is for National Stadium.
สถานีดอนเมือง ของที่นาครับก็สถานีโกผู้โดยสารขึ้นครับ ตัวที่โบกให้ครับ E M U T A สองหมายเลขหนึ่งสามหกเจ็ดครับหมายเลขครับหมายเลขขบวนคันที่สิบเจ็ดครับ โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ ก็รุ่นนี้ E M U T A สองเนี่ยก็ ถึงประเทศไทยใช้บริการปี หกหนึ่งครับ ก็นานแล้วครับ หกปีเจ็ดปีนู่นครับ ได้ใช้นานหกปีเจ็ดปีแล้วครับ ก็ ในสถานีเขาผมรักตอน สถานีดอนเมืองของ วัยรุ่นนะครับ แล้วก็ สถานีบางนาของ โชคดีครับ ส่วนบ้านโป่ง สถานีของพี่เติ้ลครับ พี่เติ้ลพี่ไทยครับ ที่ผมใช้สถานีธรรมตดินเป็นของผมครับ E M U A หนึ่ง ก็ใกล้เดินทางกลับบ้านแล้วครับก็อีก ไม่กี่วันครับสองเดือนกว่าครับ หนึ่งหนึ่งหกแปดครับหมายเลขขบวนที่อะไรเอ่ยครับโอ้ไปสนามใหม่ครับ ก็ เออก็ เอเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวอีกเออ เดือนพฤศจิกาก็ใกล้ลอยกระทงครับ ก็ และนานกฐินด้วยที่บ้าน เจ๊เอบ้านเจ๊ไก่ครับแถววัดนะครับก็ เดี๋ยวไปนานเดที่ สุพรรณครับ โอ้ไปคือหน้าใหม่ครับสวยมากครับ ก็ไม่กี่ไม่กี่วันครับ หมายเลขขบวนคันที่สามสี่ครับ แต่ไม่ค่อยฝนตกครับแต่ วันไม่ได้ตกเหมือนกันครับก็ ก็ตอนตอนเช้าก็แต่บอก ดูครับที่เออก็ใกล้ ช่วงหนาวเลยครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
E M U A หนึ่ง ก็ใกล้
Attention please. The next train is for National Stadium.
ร้อนนะ ครับก็
Passengers please queue up in the green zone.
โอ้ จะ ถึงนี่เลยครับ แต่สว่างสว่างครับ ก็อย่าใกล้นานในถิ่นแล้วก็ ไอ้นาไอ้นานในถิ่นแถวไอ้วัด แถวบ้านเจ๊เจ๊ไก่ครับที่สุพรรณครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็เข้าไปวัน ที่หนึ่งครับ โอ้ใจยัน ขึ้นรถเอ่อขึ้นรถไฟฟ้า
Attention please.
บี ทีเอสด้วยครับ
This train is for National Stadium.
จักรยานขึ้นได้ครับ E F U T A หนึ่งหมายเลข ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าครับโอ้ไม่มีป้ายโฆษณาครับ หมายเลขขบวนคันที่ สามครับ โอ้โคตรแรงครับ ไฟไทยแตกครับ กำลังขึ้นโค้ง
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้ที่มีสัมภาระและกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ กรุณาเข้าแถว
ไม่มีป้ายโฆษณาครับ แต่ วันไหนก็ติด หมายโฆษณามาให้ดูไลฟ์ส่ง เป็นอะไรบ้างครับ ก็ข่าวไอ้ ไอ้ข่าวจะยานขึ้นเนี่ยแต่ สถานีนี่ไงก็ไม่มีลิฟต์ครับก็สถานีอื่น มีครับก็ อันนี้สถานีสะพานตากสินครับก็ไม่มี ลิฟต์ครับก็ก็เขาไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ครับไอ้ครับไม่มีลิฟต์ครับก็ เอ่อมีแต่บันไดสถานีสะพานตากสินครับ ก็ ให้มีคนช่วยครับก็ เอ่อจักรยานเอ่อยกลงได้ครับ แต่ สถานีสะพานตากสินไม่มีลิฟต์ครับแต่สถานีอื่น มีครับก็ E M U T A หนึ่งหมายเลข หนึ่งแปดสี่สองครับหมายเลขขบวนคันที่ สี่สิบสองครับโอ้ไปสนาไปเแอร์ครับ เอไปทุ่งนาแสงแอร์ ประจำครับ แล้ว ก็เขาเอ เอเขาไม่มีลิฟต์เนี่ยก็ ให้ ตัวที่ทำให้ช่วยยกบ้างครับผม ช่วยเอาจักรยานครับก็เขาขึ้น เออ เออ เขาจักรยานขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้ครับ
ที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถ
E
ขบวน
M U T A หนึ่ง
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
ก็ ไอ้น่าเสียดายมากครับ ถ้า
Attention please. The next train is for National Stadium.
ที่ ข่าวแจ้งมาครับ ที่
Passengers please queue up in the green zone.
สำนัก ลาด ลาดกระบังก็ ศึกสมรมก็เสียชีวิต แล้วครับก็ ก็เคย เสียแต่คืนนี้สามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที ก็ เสียชีวิตแล้วครับก็
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แต่ ประเทศไทย ก็น้ำตาไหลครับ ก็ เกิดอะไร ครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าครับ E M U T A หนึ่งครับหมายเลขขบวนคันที่แปดครับ ก็ไม่ ผมไม่ร้องไห้ครับก็ แล้วกับอะไร สำนักลาดกระบังก็ แล้ว ทุกคนก็น่าเสียดายครับก็ ก็ปิดท้ายก็ E M U T A หนึ่งหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกครับ กำลังตีโค้งครับ เดี๋ยวใกล้เจ็บทุ่มเลยแล้วครับ E E M U T V สาม
Attention please. The next train is for
ก็เจอหน้านาง E M U T V สามครับ
Passengers please queue up in the green zone.
โอ้มีคนไทยครับ หนึ่งแปดเก้าเจ็ดครับหมายเลขขบวนคันที่เก้าสิบเจ็ดครับโอ้ไปสนาใหม่ครับเป็นสีชมพู
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ก็ คนเดินทาง น้อยครับก็
Attention
มาจากถึงสุกไง ก็เด็กนักเรียนไปโรงเรียนก็
This train is for บาง
คนทำงานมากครับก็น่าก็เยอะพอสมควรนี่ครับโอ้คนเดินชาติ ลงมาเลยครับ แต่ทางในไม่มี ติดไปโฆษณาครับ
สปเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ก็หายเข้าไปได้ขอขอให้นางก่อนครับ อะไรกับ สำนักราชวังครับก็ เซวิเซวิมิกนุม แต่คืนนี้ครับ อะไร กำลังผลิตทำเมนูสังขยาครับ เดี๋ยวขอเรียนก่อนครับ